ค้นหาสุดยอดวงดนตรีนะคะในโครงการ NB Zone Band Contest by Korea Style ของเรานะคะ ซึ่งก็มีผู้ใหญ่ใจดีของเราเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะคะชัยชนะประดับยนต์นะคะณัฐพงษ์มอเตอร์นะคะรวมไปถึงทางด้านของหนองบัว อะไรนะนี่เออหนองบัวศึกษานะคะ แล้วก็ทางด้านของ Korea Style นะคะช้างนะคะแล้วก็ จุกบอกเรดิโอของเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงนี่เลยเอ่อ Advice ไอ ที นะคะ อีกหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการกันเลยนะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะทุกทีมนะคะก็ได้ทำการรายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คาดว่าทราบมาว่าเหลืออีกอีกไม่กี่ทีมนะคะ ซึ่งอยู่ในระหว่างการเดินทางมาแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการเปิดงานกันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากคุณทิชากรนะคะ นินกระสาบนะคะ เป็นท่านเป็นผู้ดูแลนะคะเป็น เป็นผู้ดูแลที่นี่เลยนะคะของ NB Zone ของเราขอกราบเรียนเชิญ บนเวทีเลยนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านมากล่าวเปิดงานนะคะ กับแขกผู้มีเกียรติของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับผมน้องๆทุกคนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านที่สนับสนุนงานนี้เพื่อต้องการเห็นเยาวชนของเราในหนองบัวลำพูหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยได้แสดงพลัง ให้เขาออกมาจากข้างในสู่ภายนอกให้คนอื่นได้รับรู้นะครับ วันนี้ดีใจนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ได้ ให้ทุกคนเนี่ยได้แสดงออกอย่างเต็มที่นะครับผมก็ผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านตามที่พิธีกรได้เอ่ยนามไปแล้วนะครับ ก็ต้องการสร้าง หนทาง สู่ความสำเร็จสำหรับน้องๆทุกคน ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ โชคดีและก็โชคดีกว่า และก็โชคดีที่สุดนะครับ แสดงพลังออกมาทั้งหมดนะครับ หลายๆ คนคง เต็มที่ขอให้เต็มที่กับงานนี้นะครับ ถ้าเกิดประสบความสำเร็จเนี่ยคงจะมีงานครั้งๆต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนวันนี้แชร์ความสุขกันทุกคนนะครับ ถึงทั้งความร่มเย็นความสายฝนตกมาเราขอสู้กันเต็มที่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจมส์ด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับท่านประธานของเรานะคะ ก็กล่าวเปิดงานเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่วงต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำทีมงานนะคะ ซึ่งเป็น เจ้าของกิจกรรมนี้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณพี่ตุ๊กตานะคะจากโคเรียสไตล์นะคะกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมๆกับดีเจรุธด้วยนะคะ ขอเชิญค่ะเรียนเชิญขึ้นเวทีเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตุ๊กตาจาก Korea Style ค่ะ นี่คือเจ้าของโครงการนะคะ เจ้าของกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่เขาจะมาทักทายพวกเราด้วยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีนะคะน้องๆที่ร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะพี่ตุ๊กตาโคเรียสไตล์เองนะคะ กิจกรรมนี้จริงๆแล้วอ่ะ เป็นที่น่าภาคภูมิใจของผู้ปกครองอย่างยิ่งเลยนะคะไม่คิดไม่ฝันว่า จะมีทีมเข้าร่วมแข่งขันถึง ยี่สิบเจ็ด ทีมขนาดนี้นะคะไม่ตบมือให้กับตัวเองหน่อยเหรอคะ กิจกรรมนี้นะคะพี่มั่นใจว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่เงินรางวัลแต่สิ่งสำคัญคือน้องๆได้แสดงออกถูกต้องไหมคะ อ่านะคะขอให้น้องๆนะคะแข่งด้วยสปิริตนะคะแข่งด้วยหัวใจแข่งด้วยความรัก แล้วมันจะดีเองนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดีเจรุธค่ะ ดีเจรุธอยู่ไหนคะ ฮะ ยังไม่อาบน้ำ เอาดีเจรุธค่ะ ทักทายแฟนเพลงหน่อยค่ะ เชิญค่ะโอ้ยหล่อที่สุดในงาน
แบบอีก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีน้องๆหลายๆคนที่เข้ามาร่วมประกวดนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็อยากจะให้ใช้เวทีนี้ให้เต็มที่นะครับก้าวไปถึงฝันให้ได้นะครับแล้วก็ ติดอันดับต้นๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมีที่ให้น้องๆได้เล่นต่อด้วยนะฮะจะได้ก้าวไปยาวๆนิดหนึ่ง
อ๋อยังมียังมีโครงการต่ออีก
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
ครับผมแค่นี้ครับเดี๋ยวผมรีบนะฮะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมขอบคุณดีเจรุธด้วยนะคะโอ้โห รอบแรกนะคะรอบแรกก็จะเป็นการ check sound ก่อนนะคะซึ่งก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินอย่างมากประมาณวงละ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะซึ่งวงแรกก็เช็คเช็คไปแล้วนะคะเดี๋ยววงต่อไปนะคะวงชิกกี้นะคะพร้อมพร้อมที่จะ check sound หรือยังคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกวง check sound กันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆจะเริ่มนะคะเดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่หนึ่ง เล่นเลยเหรอ เช็คแล้วเล่นเลย เอางั้นเลยเหรอคะ อ่ะจัดไปตามคำขอ เช็คแล้วเล่นเลยเออนะคะ อันนี้เดี๋ยวคณะกรรมการจะบวกจะบวกคะแนนเอ่อจะบวกเวลาให้นะคะจะบวกเวลาให้ตามความเหมาะสมนะคะเอาเป็นว่านะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเลยนะคะกิจกรรมการเปิดงานเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็รวมไปถึงหลายๆทีมเลยนะคะคงจะตั้งตารอคอยกันแล้วนะคะชมฝีไม้ลายมือสำหรับทีมแรกของเราวันนี้นะคะซึ่งทีมแรกของเราวันนี้นะคะมีสมาชิกของเราอยู่ทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะคะเป็นสุภาพบุรุษทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาชมฝีมือของเขาเลยซึ่งตอนนี้คณะกรรมการพร้อมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหากรรมการก่อนค่ะ กรรมการของเราอยู่ตรงไหนคะ อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ คณะกรรมการพร้อมนะคะ ขึ้นเวทีเลยก็ได้นะคะคณะกรรมการนะคะ อ่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ คณะกรรมการของเรานะคะ เราได้รับเกียรตินะคะจาก ทางด้านของพี่ๆดีเจด้วยนะคะ ก็จะมีพี่ดีเจน้องน้อยนะคะจาก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะคะ แล้วก็พี่ดีเจเบ่าวิชัยคนโก้จากคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เช่นกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอาจารย์พานุวัฒน์ว่องไวนะคะ อาจารย์ภาควิชาดนตรีและศิลปะจากโรงเรียนอุดรพัฒนาการขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ โอเคค่ะ อ่ะนะคะ ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ผู้ชมพร้อมหรือยังคะ นี่ตกลงทั้งงานนี่มีแต่หนุ่งหนิงคนเดียวใช่ไหมหนิง พร้อมที่จะชมฝีมือพวกเขาหรือยังคะ